สวัสดีครับ ผมต้าวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการประเมินความเสี่ยง แต่ว่าเป็นการประเมินความเสี่ยงเรื่องพฤติกรรมอย่างง่ายๆ สั้นๆกัน ซึ่งเดี๋ยวคงจะทำต่อๆไป วันนี้มีหลายคนครับที่ถามมาว่าการจูบปากกัน เอาลิ้นเลีย <laughs> เลียกันเนี่ย ติดเชื้อได้หรือเปล่า มีความเสี่ยงหรือเปล่าครับจากที่คลิปทำมาตอนก่อนเนี่ยพูดในเรื่อง QQR มันยาวมากเลยประมาณ ยี่สิบ นาที นั่งดูไปถอนขนจมูกไปก็จะคง <laughs> ยังไงก็คงไม่จบนะฮะ อันนี้ก็เลยจะมาสั้นๆกันว่าการจูบปากกันเนี่ย เสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือเปล่า มาดูตามหลักทั้งก่อนนะครับ ก็คือว่าที่เราพูดกันก็คือมีหลักอยู่ สาม อันก็คือ QQR Q ตัวที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ quality ครับ คุณภาพของเชื้อ เชื้ออยู่ได้ในคนเท่านั้น อยู่ในอุณหภูมิคนไม่เป็นกรดไม่เป็นด่าง ไม่เป็นเบส ไม่อยู่ในรูตูดสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ อันนี้เชื้อก็จะเป็นเรื่องของคุณภาพนะครับ แล้วก็ปริมาณแหล่งที่อยู่อ๋อผมคิวมาอีกอันนึงละ แหล่งที่อยู่ของเชื้อคือเชื้อจะอยู่ได้ในเลือดเท่านั้น อยู่กับเม็ดเลือดขาวนะครับ อยู่ได้ในร่างกายของคน ไปอยู่ในยุงก็ไม่ได้ ไปอยู่ในลิงก็ไม่ได้ ไปอยู่ในม้าก็ไม่ได้นะฮะและอันสุดท้าย R ครับ คือ route of transmission นั่นคือช่องทางการรับเข้าส่งต่ออ่าทีนี้ ก็มาวิเคราะห์ตามหลัก QQR กันว่าการจูบปากกัน แบบเอาปากไปซูบวบกันเนี่ย แลกลิ้นแลกสารแลกน้ำลายแลกขี้ฟันหรือว่าผักใบเขียวที่เพิ่งทานข้าวกันมาเนี่ยครับมีความเสี่ยงในการที่จะรับเชื้อ เอช ไอ วี หรือเปล่า นะอันที่หนึ่ง Q ตัวที่หนึ่งเอานี้ดีกว่า เชื้อ เอช ไอ วี อยู่ที่ไหน เชื้อ เอช ไอ วี อยู่ในเลือด อ่าอยู่ในเลือดในน้ำลายมีไหมไม่มี อ่าคุณภาพของเชื้อเป็นไงสมมุติว่าเลือดออกตามไรฟันคุณภาพของเชื้อเป็นไงคุณภาพของเชื้อไม่ดีครับเพราะว่าออกมาแล้วเจอน้ำลายในน้ำลายมีเอนไซม์ที่ย่อยแป้งอยู่ชื่อว่าเอนไซม์อะไมเลสถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ย่อย เอช ไอ วี โดยตรงแต่มันทำให้คุณภาพของเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยอ่อนด้อยดอยลงและเชื้อ เอช ไอ วี ที่ออกมาออกมาจากเลือดพอรับเข้าไปช่องทางการรับเข้ามีไหมครับ R ครับ ไม่มีช่องทางการรับเข้านะครับเพราะว่าเมื่อเราจูบกันดูดดื่มสะดวบกันแล้ว มันไปไหนครับมันลงสู่กระเพาะอาหารครับกระเพาะอาหารไปก็เจอกรดเจออะไรต่างๆที่มันย่อยอาหารเราอยู่ดีเชื้อ เอช ไอ วี ก็อยู่ในสภาพที่เป็นกรดไม่ได้ก็จะตายห่าไปนะครับดังนั้นการจูบปากกัน ไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี ครับ ทีนี้มีคำถามหลายคนอยากจะรู้แหมพี่ก็แบบเลือดไหลนิดนึงหนูก็แบบว่าไปจูบกับเขามาเออจะเสี่ยงหรือเปล่า คือชีวิตจริงของคนเรานะครับ ลองลองคิดกันง่ายๆเลยว่า ถ้าปากจะติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้เนี่ยครับ มันต้องเป็นแผลกันทั้งสองคนเลยนะครับ เลือดไหลโซกๆแบบว่าเลือดไหลออกมาประดุจหนึ่งว่ากินลาบเลือดมาครับน้องเพื่อนมีคนเพื่อนท่านผู้ชม <laughs> คือแบบต้องแบบปากโซกๆเลือดมีแผลสดโอ้โหหนองนี่กำลังช้ำฉ่ำเยิ้มเลยอยู่ในปาก แล้วก็จูบกันครับ จูบดูดดื่มนะครับพอจูบเสร็จแล้วต้องเอาลิ้นดันเลือดเข้าไปในปากในแผลด้วยครับ แบบแบบโอ้โหเลือดของเธอนี่มันช่างอร่อย คือ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมไม่ใช่ แวมไพร์ที่จะมาดูดเลือดดูดหนองกันนะครับ คงไม่ต้องทำอย่างนั้น แล้วก็ในชีวิตจริงคนเราถ้าเกิดกรณีที่เรามีแผลในปากในปากอย่างนี้เนี่ย เราคงจะไม่ไปดูดปากกับใครใช่ไหมครับ ถ้าใช่ ถ้าใช่ก็ถ้าใช่เนี่ยผมว่าก็ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วครับ คนที่ทำแบบนั้นนะฮะก็คงไขข้อข้องใจได้ตามหลัก QQR นะครับ คืออันที่หนึ่งก็คือเรื่องของ quantity คือเชื้ออยู่ได้ในคนเท่านั้น ออกมาแล้วก็ ไปเจอเอนไซม์ ในน้ำลายเอนไซม์อะไมเลสก็ทำให้คุณภาพของเชื้อ เอช ไอ วี ด้วย Q ตัวที่สองเนี่ยอ่อนลงคือ quality แล้วก็ route of transmission ก็ไม่มีช่องทางรับเข้ารับออกครับ ดังนั้นการจูบปากกันไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี ครับ สวัสดีครับ